สวัสดีครับคลิปนี้ทางช่องสิพามาชมรถเกี่ยวข้าวนะครับเจ้าช้างไวไฟนะครับ ช้างไวไฟนะครับเปิดฤดูกาลแรกนะครับนะครับ เปิดฤดูกาลการเกี่ยวข้าวนะครับของชาวนานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังลุยน้ำอยู่นะครับนะครับน้ำท่านในแห้งนะครับเนี่ยครับเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าฝนสิดีนะครับ มื้อนี้ทางช่องกับพามาชมรถเกี่ยวข้าวนะครับเจ้าช้างไวไฟนะครับเนี่ยครับ ในเขต จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอแก้งคร้อนะครับติดต่อได้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางช่องในเขตอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นบ้านของทางช่องเองนะครับ ติดต่อมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับเนี่ยครับรถเกี่ยวข้าวนะครับหรือเป็นการเปิดฤดูกาลแรกนะครับ ของการเกี่ยวข้าวนะครับของชาวนานะครับชาวนาว่าไงคือชาวนาแหละครับ นะครับวันนี้ทางช่องมารีวิวให้เบิ่งนะครับเป็นการเปิดฤดูกาลนะครับนะครับ อย่าลืมกดติดตามไปทางช่องให้เด้อครับคลิปนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวนะครับเจ้าช้างไวไฟนะครับ เป็นรถเกี่ยวขนาดใหญ่นะครับว่าทางช่องกับบ่ฮู้ว่าอุ้มจักตันนะครับแต่ก็ติดประมาณ2 ตันบ่ครับ ทางช่องกับบ่ฮู้นะครับ ครับ คันใหญ่นะครับนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ในเขตอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับนะครับ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับว่า นะครับ ผู้เกี่ยวข้าวดีนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทีมงานเสี่ยแซมนะครับ หรือว่าติดต่อไปกับเสี่ยแซมได้นะครับ แซมหนองมะเขียนะครับ เพิ่นก็จะมีเฟซบุ๊กเพิ่นนะครับเสี่ยแซมนะครับนะครับ นะครับพอดี เป็นการเปิดฤดูกาลของรถเกี่ยวข้าวนะครับของนาเกี่ยวข้าวนะครับเพราะว่า น้ำกับว่าได้แห้งดีนะครับนะครับเมื่อน้ำกันนะครับนะครับ น้ำกับท่านได้แห้งนะครับนี่ครับบรรยากาศตรงไหนตรงนั้นนะครับทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอำเภอแก้งคร้อนะครับ นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับนะครับ ถ้าท่านใดก็ สนใจเกี่ยวข้าวในเขตอำเภอแก้งคร้อนะครับหรือว่าจังหวัดชัยภูมินะครับ ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะครับ เราต้องช่องที่ถิ่มเบอร์โทรไว้นะครับถ้าเบิ่งนะครับเบิ่งมันเจียวนะครับ เขาเดียวที่แล้วนะครับไทยนี่ก็ติประมาณ2 หรือ 3 ไร่ได้ป่ะครับ นะครับประมาณ2 ถึง 3 ไร่ได้นะครับ ครับบรรยากาศดีๆติดภูเขาเด้อครับติดภูเขานะครับแต่เป็นบ้านของทางช่องเองนะครับ เป็นบ้านของทางช่องเองนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเป็นรถเกี่ยวใหญ่นะครับ รถเกี่ยวเพิ่งอาทิตย์เกี่ยวแล้วล่ะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ครับ ผมว่ามันได้ขามไปฟังตรงขามฟังพุ่นบ่นะครับ ที่มีฟังพุ่นอีกนะครับ นะครับ เป็นการเปิดฤดูกาลนะครับของรถเกี่ยวข้าวนะครับ นะครับสุดยอดเลยนะครับนะครับ นี่เพิ่นให้นี่มันก็เกี่ยวแล้วเด้อครับ นะครับ แล้วแล้วครับ แล้วก็สิวนนี่เป็นเล็มนะครับ นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามมาทางช่องให้เด้อครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ นะครับ พอดีก็อยู่ใกล้บ้านเนาะครับ ก็อยู่ใกล้บ้านของทางช่องนะครับ ก็เลยมารีวิวให้เอฟซีท่านได้ชมกันนะครับ ของการเปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ ของปี 57 นะครับ โอ้ ปี 67 นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ปี 67 นะครับ นะครับ ภาพที่ยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วแล้วนะครับ ไฮ่นี่ครับ ก็ถือว่าแล้วนะครับ สำเร็จ มีปลานะครับ นะครับ ตรงนี้มีปลานะครับ เพิ่นก็สิไปไฮ่พุ่นต่อวะครับ แต่ไปเบิ่งไฮ่พุ่นนะครับ ไปเบิ่งไฮ่พุ่นนำกันเลยนะครับ ไฮ่เหลืองๆ กันนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่นก็มาเกี่ยวไฮ่นี่ต่อนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามมาทางช่องเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ เป็นการเปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ ของปี 67 นะครับ ก็น้ำก็ไหลนะครับ น้ำ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับ นะครับ เจ้าช้างไวไฟนะครับ นะครับ เจ้าช้างไวไฟนะครับ เกี่ยวข้าวเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะครับเนี่ย เร็วเร็วเร็วนะครับ นะครับ เพราะว่าทางช่องอะนะครับ ขนาดไฮ่ใหญ่เนี่ย 3 ไร่ 4 ไร่เนี่ย เป็นเกี่ยวข้าวเดียวนะครับ โซนนี้เป็นโซนอำเภอแก้งคร้อนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับ ถ้าในเขตอำเภอแก้งคร้อ ท่านใดเกี่ยวข้าวก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นบ้านของทางช่องเองนะครับ เราทางช่องที่ลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เพราะว่ากับฟ้าวนะครับ เพราะว่าช่วงหน้างานหลายนี่ งานเป็นหลายอีหลีนะครับ บอกเลยว่างานเป็นหลายอีหลีครับ นี่นะครับ เป็นไฮ่บ่ใหญ่นะครับ นะครับ ไฮ่นี่ครับ แป๊บเดียวที่แล้วนะครับ แล้วเราโง่ที่มาทงนี้ต่อบ่ได้ครับ นะครับ นะครับ นี่อีกทงหนึ่งเหลืองเลยนะครับ นะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามมาทางช่องให้เด้อครับ นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องนะครับ นะครับ เป็นการเปิดฤดูกาลของการเกี่ยวข้าวนะครับ พอดีก็มากายมาพอดีนะครับ นะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวทีมงานอยู่บ้านนะครับ อยู่กับบ้านทั้งช่องเลยนะครับ อุ้ย สุดยอดเลยนะครับ บอกเลยครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ นะครับ ชมกันนะครับ ชมไปกันเลยนะครับ นะครับ ชมไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ เป็นการเปิดฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลของการเกี่ยวข้าวปี 67 นะครับ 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 มาถึงตอนนี้ก็จะได้ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ ชมไปนำกันเลยนะครับ นะครับ ข้าวเต็มอุ้มพอดีนะครับ พอดีก็สิย่างไปหม่องเพิ่นเทข้าวนะครับ เนี่ยครับ